สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้วนี้นะคะ เราก็กลับมาแล้วกับคู่เก้าอัพนั่นเอง
ใช
ก็คือของแพรแมกกาซีนนั่นเองนะคะ
่ อ่า
ชื่อว่าหกคำถามกับเก้าอัพที่จะทำให้เรายิ้มไม่หุบและจิ้นสุด
หุบและจิ้นสุดๆวายแล้วคู่เนี่ยมันแบบ เอาจริงๆนะยังติดตากับดับสิบกับ
ๆนับสิบกับคุณจีน่
ใช
มีความนุบนิบอยู่นิดๆ
คือแบบ เออคือแบบความเจ้าเล่ห์ของนับสิบนั้นมันแบบยังติดตาต้องใจเราอยู
จริงและความแบบว่าความคุณจีนคือคนน่ารักคนหนึ่ง
่ ตัวแค่เนี้ย
จริงไปค่ะอยากรู้แล้วแบบคำถามแต่ละคำถามเนี่ยมันจะชวนจิ้นขนาดไหนกันเชียวไปค่ะ
ใช่
เริ่มแหละ
คล้ายกับแอบแซ่บปะ
เอกอะไรนะ
<laughs> แบบคมๆเลยแล้วกันนะ
มีด คมไหมวะ
ที่ผมบอกว่าผมไม่ไม่ชอบกินอาหารจืดแต่นี่กินแล้วอร่อยมากเลย
อาหารจืด
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับผมอาภูมิพัฒน์ครับผม
เก้านพเก้าครับ
แล้ววันนี้นะฮะเราถ่ายแฟชั่นกันกับแพรวนะครับ
ครับผม
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืมคิดถึงฟันกระต่ายเวอร์
จริง
สามคำยังไม่รอดเลยเอาห้าแล้ววันนี้
เออผมไปก่อนแล้วกัน
ครับ
หล่อ
เออ
สุขุม
เออ
กินเยอะ
เออ
ง่วงแมวตก
ห้าคำนี้คำกล่าวหาทั้งนั้นเลยนะฮะ หล่อดูดีน่ารักเก่งสุดท้ายนี่จะให้อะไรดีอะแบบคมๆเลยแล้วกันนะ
เออ
นี่ คมไหมวะ
ใบมีดโกนหวี
ไป
จริงๆเขาครบมากอ่ะผมไม่รู้จะให้อะไรเอาครบดีกว่า
โอ้โห
จริงให้คำนี้ ก้อยอัพอ่ะ
เก้า
ไอ้อะ
อ๋อตั้งชื่อมา
ไม่ตั้ง ปรีชา
เอาชื่อเอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นฮะเม
เมไหน
ก็เม
ไฟแรงเวอร์
ไงเม บอกป่ะ
เมไหนอ่ะ
ถ้าผมตั้งชื่อให้คุณผมจะตั้งชื่อให้คุณว่าเฮนรี่
เฮนรี่เลย เกลียดจริงๆเมเม
เฮนรี่ ว่าไงเฮนรี่
เม
เฮนรี่
เม
เฮนรี่ไปเหอะต่อดีกว่าข้อต่อไป
เจ๊อะ
เหมือนเป็นกาแฟ
เอสเปรสโซ่ผสมนมอ่ะเหมาะกับเขาอยู่นะเพราะว่ามันมีทั้งความเข้มความหวานกลมกล่อมลงตัวไปหมดโอเค
ผสมนม โอเค
โอเคอวยเวอร์
แฟดไว้ไซรัปหนึ่งปั๊ม
อืม
ร้านกาแฟสีเขียวแฟดไว้เพราะว่าก็เหมือนกันมันก็มีทุกทุก ทุกทุกมุมเนาะ
อืม
ที่แบบต่างกันสุดขั้วก็มีแต่ว่าให้
พี่ก้าวไม่ติดตามปะเนี่
ใช่
ไซรัปหนึ่งปั๊มเพราะว่าความ
ยอวยเกิน
จริง
จริงแล้วเป็นคนแอบหวาน
เฉลยเธอเป็นมัมหมี่อะ
แอบหวาน
เออ
คล้ายๆกับแอบแซ่บปะ
คล้ายๆ
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
อาหารกอง
ใช่แต่ไม่รู้น่าจะเป็นพวกของทอดนะนะ
จริงจริง
ไข่เจียวป่ะกินด้วยกันบ่อยสุดอ่ะตอบไข่เจียวไม่รู้จะตอบอะไรแล้วเออเออ
ไข่เจียว ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวไข่
โอเคไม่
ไข่เจียว
เจียวอาหารกองไข่เจียวกอง
รักกันนะ
เออครับ ไม่
ไม่ไม่น่านะ
เหมือนเคยมีนะแต่เอาเอาจริงๆแล้วอ่ะ
เขายอมเขายอม
สุดท้ายอ่ะ ผมจะ
เขายอม
ลองสั่งเพราะว่าเมนูที่ผมอาจจะเป็นคนที่กินซ้ำ คือไปร้านไหนมั่นใจเมนูไหนสั่งซ้ำแต่นี่เขาจะกินอาหารที่แบบว่าเฮ้ยมันหลากหลายกว่าผมแล้วก็ผมก็จะบอกว่า เอองั้นงั้นงั้นผมไม่เอาเนี่ยเอาที่คุณมาเดี๋ยวผมลองแล้วก็เป็นอาหารหลายเมนูมากที่ถูกปากผม
เหมือนพี่ก้าวกินอะไรก็ได้อะ
ใจไง
ใช่
ใจ
อืมติดใจแล้วก็ให้พาเขาพาไปซ้ำตลอด
โอ้
มันคืออะไรที่ผมให้คุณพาไปกินบ่อยๆอ่ะซึ่งเป็นอาหารจืดอ่ะที่ผมบอกว่าผมไม่ไม่ชอบกินอาหารจืดแต่นี่กินแล้วอร่อยมากเลย
ที่เป็นอาหารจืดแกงจืด ข้าวเปล่า
อาหารจืด
เออ
ไม่รู้มันเป็นเหมือนผัด
น้ำเปล่า
เออก็คือว่าน้ำเปล่า
เต้าหู้อะไรสักอย่างอ่ะ
มาโปโทฟูเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคต้องเขียนนิยายให้ตัวเอง
comedy
comedy
ไม่ใช่อะไรนะเพราะอยากเล่น comedy
ก็น่าจะเป็นแบบว่าดราม่าโรแมนติกอะไรเงี้ยป่ะ
เออ
ใช่
แอคชั่นเบาๆแอคชั่นโร
มีผี
โอ้โหอันนี้มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยไม่อย่างเลย
แมนติก comedy thriller ความจริงก็ไปได้หมดอะ
ทุกอย่างตอบทุกอย่าง
สิ่งที่ประทับใจที่สุดในตัวเก้าก็คงเป็นความจริงใจ
อืม
ที่มีให้กันมาโดยตลอดก็คือการที่เขาเป็นคนจริงใจแบบนี้แล้วก็มันทำให้เราแบบอยากจะ open กับเขาอยากจะ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรมีอะไรเราก็คุยกันได้เสมอไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามก็ก็ความจริงก็ก็
ขอบคุณมากก็คือไหว้เพื่อนแล้วหนึ่ง
ต่อให้เราจะรู้จักกันมาประมาณปีก็รู้สึกแบบสนิทกันมาก
อืม แล้ว
ก็ อยากพูดเหมือนกันมากๆเลยก็คือความจริงใจที่มีให้กันมันเลยทำให้เราแบบว่ามาถึงจุดนี้ได้แล้วก็สนิทกันไวมากเหมือนคบกันมาหลายปีเหมือนรู้จักกันมาหลายปีเพราะว่ามันทำให้การอะไรเรื่องหลายๆอย่างในการทำงานการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันดูแบบว่าลงตัวไปหมดก็จะอยากจะขอบคุณจริงๆอยากจะขอบคุณคุณแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่จัสตินด้วยที่
วายหนึ่งก็คือต้องเอาบายด้วยนะ
น่ารักอ่ะ
แบบว่า แบบว่ามีอะไรให้กันเต็มร้อยตลอด
ยังไงสุดท้ายนี้ขอฝากด้วยนะครับกับแพรวเดือนพฤศจิกายนที่จะถึง
พี่ก้าวหล่อมากเลยบ้า
อืม
นี้นะครับก็เดี๋ยวได้พบกับพวกเราสองคนแน่นอนครับ
แฟชั่นของพวกเรานั้นจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ
ครับผม ไปไปดูกันครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
น่ารักอ่ะ อ่ะจังอะ
ก็คือยังติดความที่แบบว่าติดภาพติดตาว่าแบบว่ายังน่ารักทั้งคู่คือแบบยังเขาเรียกว่ายังติดในแบบซีรีส์มาอยู่คือแบบคิดถึงเหมือนแบบตอนที่ดูแล้วมันแบบมันอินเข้าไปด้วย
อืม จริง ก็คือความกับอ้าวเก้าอัพเนี่ยก็คือเป็น
เออ
feel ที่แบบเออเหมือนเขาแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันอะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมันก็เลยร่วมงานกันได้แบบถึงทุกวันนี้อะไรอย่างนี้ก็คือแบบเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือแบบพี่ก้าวก็คืออวยยศอัพไม่ไหวแล้ว
ใช่ มันดีอ่ะ ใช่ จริงแบบเป็นบะหมี่อัพแล้วหนึ่ง
จริงก็คืออวยยศแบบสุดๆก็คือตั้งแต่คำตอบคำถามข้อแรกจนข้อสุดท้ายคืออวยยศไม่ไหว
จริงอวยเวอร์
ก็คือตอบครบเอายังไงคนเราจะตอบเพื่อนว่าครบเครื่องเอางี้
จริงก็คือเฉลยเถอะว่า
เป็นมัมมี่อัพ
ใช่ค่ะ
เฉลยเถอะเฉลยเลยเฉลยแรง
เฉลยเลย จริงค่ะทุกคน
ก็ได้ค่ะไปดูความน่ารักของเก้าอัพกันเนาะแบบเออน้องกับอ้าวน้องก็แบบเป็นน่ารักใสๆเออแบบ
เออใช่
อยากก็อยากดูซีรีส์ที่เขาเล่นด้วยกันอีกเผื่อว่าแบบอนาคตจะมีซีรีส์มาอีกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ เออ ใช่
ถ้าแบบมีอีกเราก็จะมารอ react อีกเพราะว่าเราก็เออเคมีคู่นี้คือเป็นเคมีที่ดีด้วยความที่เป็นเพื่อนกันด้วยเนาะเวลาเล่นด้วยกันมันก็เออมันน่ารักอะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะ
อืม ใช่มันดีค่ะทุกคน
ก็ได้ค่ะใครไม่รู้ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะที่แบบแพรแมกกาซีนนั่นเองแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย